ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับโต้งอีกครั้งนะครับ เพจร้านมีดคมนะครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ก็มีในส่วนของตัวเพจนะครับ เพจร้านมีดคมนะครับ ในส่วนของตัวช่องทาง YouTube นะครับ ลูกค้าสามารถกดเข้าไปใน YouTube นะครับ พิมพ์ในช่องคำค้นหานะครับ ว่าร้านมีดคมนะครับ ของเราจะขึ้นอันดับหนึ่งนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปชมวิดีโอของเราต่างๆ ได้นะครับ หรือช่องทางไลน์นะครับ QR code นะครับ ที่ขึ้นไว้ให้นี้นะครับ สามารถสแกน QR code นะครับ มาสั่งซื้อในไลน์หรือมาสอบถามเพิ่มเติมในไลน์ได้นะครับ ครับ วันนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นงานรีวิวก่อนส่งนะครับ มีมาด้วยกันทั้งหมด 2 เล่มนะครับ เป็นมีดหัวตัดนะครับ แต่เรามาดูที่เล่มแรกกันก่อนเลยนะครับ ปอกและด้ามนะครับ เป็นในส่วนของตัวไม้พยุงนะครับ ตัวนี้เป็นแก่นเลยนะครับ ออกดำนะครับ สวยงามนะครับ ตัวเล็กนะครับ ความยาวใบมีด 12 นิ้วนะครับ ขนาดกำลังดีนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านในนะครับ ความยาวใบมีดนะครับ อยู่ที่ 12 นิ้วนะครับ หน้ากว้างนะครับ อยู่ที่ 1.9 นะครับ สันนะครับ สันหนาอยู่ที่ 5 มิลนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้งานหนักๆได้นะครับ เข้าสวนเข้าไร่นะครับ ไม้เล็กไม้ใหญ่นะครับ ฟันได้หมดเลยนะครับ ด้ามจับนะครับ ไม้พยุงนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ สวยงามนะครับ ขนาดกำลังดีนะครับ ใบมีดยาว 12 นิ้วนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเล่มที่2นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหญ่นะครับ ลูกค้าต้องการความยาวพิเศษนะครับ ใบมีดยาว 15 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้ามปอกนะครับ เป็นในส่วนของตัวไม้พยุงนะครับ สวยงามนะครับ เรามาชมด้านในนะครับ ความยาวใบมีดนะครับ อยู่ที่ 15 นิ้วนะครับ หน้ากว้างนะครับ อยู่ที่ 2 นิ้วนะครับ สันนะครับ สันหนาอยู่ที่ 6 มิลนะครับ เป็นเหล็กแหนบแท้นะครับ ตีร้อนนะครับ ชุบแข็งนะครับ อบคืนไฟ 2 รอบนะครับ แบบเดียวกันทั้ง 2 เล่มนะครับ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้ามจับนะครับ เป็นในส่วนของตัวด้ามไม้พยุงนะครับ สวยงามนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ใบมีดยาว 15 นิ้วนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ